ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตายายต้องมา สองตายายยังต้องมา จุดธูปเสี่ยงทาย ส่องอ่างน้ำมนต์ ไอ้ไข่วัดโบสถ์ สามตัวโผล่ สองตายายยังต้องมา จุดธูปเสี่ยงทาย ส่องอ่างน้ำมนต์ ไอ้ไข่วัดโบสถ์ เลขเด็ดสามตัวโผล่ ไม่พลาดนำไปเสี่ยงดวง ซื้อเลขเด็ด งวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม หกห้า ที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พบชาวบ้านสองตายาย เดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภ ไอ้ไข่ วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา โดยทำการจุดธูปเสี่ยงทาย พบตัวเลข เก้าเก้าหนึ่ง พร้อมส่องตัวเลขน้ำตาเทียน ในอ่างน้ำมนต์ พบเห็นน้ำตาเทียน เป็นเลขหลายตัว เมื่อส่องดูพร้อมตีเป็นตัวเลข เก้าเจ็ดหก สามหนึ่งศูนย์ และทั้งสองไม่พลาดนำไปเสี่ยงดวงซื้อเลขเด็ด งวด สิบหก ธันวาคมนี้ โดยรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธา อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์ จังหวัดนครศรีธรรมราช หลังให้โชคลาภสมใจปรารถนา แต่ละวันจะมีชาวบ้านและนักท่องเที่ยว เดินทางมาถวายขนมเปี๊ยะ รูปปั้นไก่ชน ชุดทหาร หนังสติ๊ก ของเล่นต่างๆ พร้อมจุดประทัดแก้บน หลังสมดั่งใจปรารถนา ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ